สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ การใช้เครื่องวัดความต้านทานของดิน อุปกรณ์มีดังนี้ 1แท่งกาว
โอ้โหแข็งจัง
2แท่งอิเล็กโทร2ชิ้น 3สายไฟ3สี และเครื่องวัดความต้านทานของดิน ไปดูกันสาธิตกันเลยครับ
ครับพี่
จุดที่2ห่างประมาณโดยประมาณ10เมตร5ถึง10เมตร
เดินตามนะครับเดินตามมา
ประมาณนี้นะครับ
หัวลง หลังจากนั้นไป ห่างจาก
จุดต่อไป5ถึง10เมตรเช่นกัน
ครับ
เห็นปะ
โอเคแนวแรกนะครับใช้สายสีเขียวนะครับ ไป ที่ จุดสีเขียวนะครับ แล้วจะเอาไปที่แท่งกาวนะครับ
ไล่ไป เดี๋ยวอันนั้นข้างแล้วขึ้นไปเลย
นี่เข้าที่ ปลายของแท่งกาวนะครับ ที่สองเอาไหม
ต่อไปเอาสายที่สองสายสีเหลืองไปยังแท่งอิเล็กโทรด ตัวแรกนะครับ
ครับอธิบายดี ต่อไปแห่งมัน ครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่ครับสายสีแดง ใส่ตรงสีแดงเลยครับ
เราจะเอาสายสีแดงนะครับไปใส่ยางแท่งอิเล็กโทรดตัวที่สอง
นี่ครับเดินมาประมาณ 10-5 เมตรนะครับถ้าสายเรายาว ตามมาเลยครับตามมาเลย นี่นะครับหนีบตรงสายแท่งอิเล็กโทรด ครับนี่ครับผม เสร็จที่เรียบร้อยครับ
ลำดับต่อไปเป็นการเช็คแบตเตอรี่ให้กดที่แบตเตอรี่เช็ค เมื่อเข็มตีขึ้นแปลว่าแบตเตอรี่พร้อมใช้งาน ให้กดไปที่ย่านคูณ1โอห์ม ถ้ายังไม่ขึ้นให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆคูณเริ่มจากคูณ10ไปถึงคูณ100จนกว่าเข็มมันจะตีขึ้นนั่นเอง
ค่าความต้านทานระหว่างหลักดินกับดินต้องไม่เกิน 5 โอห์ม พื้นที่ที่ยากในการปฏิบัติ ยอมให้ค่าความต้านทานระหว่างหลักดินกับดินต้องไม่เกิน 25 โอห์มครับ
ใช้ชีวิตให้คุ้มใช้มันไปอย่าให้เหลือ มันมีแค่ไหนก็ใช้ใช้ให้คุ้มเฉพาะเรื่องดี